ครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับโช้คอัพของ KYB นะครับผมซึ่งแน่นอนว่ารุ่นที่เราได้เห็นนี่ก็คือตรงรุ่นของ Yamaha Aerox เลยทีเดียว จะมีรุ่นอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ โช้คอัพ KYB ตรงรุ่น Yamaha Aerox นะครับมีฟังก์ชันที่ปรับได้ 2 จุดด้วยกันนะครับ ก็คือปรับ Rebound Adjust หรือการคืนตัวของโช้คนั่นเองนะครับ ช่วยลดแรงกระแทกจากช่วงล่างส่งมายังผู้ขับขี่ สิ่งที่2นะครับที่ปรับได้ก็คือปรับเกลียวสปริงนั่นเองนะครับหรือว่าปรับ preload ซึ่งแน่นอนว่าสามารถตั้งค่าให้ตามน้ำหนักของผู้ขับขี่ได้นะครับที่สำคัญตัวเนี้ยของโช้ค Elite ซึ่งเป็นระบบห้องแก๊สแบบ free piston นะครับที่เป็นเทคโนโลยีเดียวกับสนามแข่งช่วยให้โช้คอัพเนี่ยมีความเสถียรและตอบสนองได้อย่างรวดเร็วช่วยยกระดับสมรรถนะของช่วงล่างหรือการขับขี่ไปได้อีกขั้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวที่2นะครับก็คือโช้คอัพของรุ่น Alpha ซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้นะครับปรับได้ 1 จุด นั่นก็คือปรับความแข็งของสปริงได้นะครับแต่ว่ามีระบบห้องแก๊สที่เป็นระบบ free piston เหมือนกันนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยควบคุมการยึดเกาะถนนและควบคุมได้ดีมีความนุ่มนวลเหมาะสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการสมรรถนะที่เหนือระดับขึ้นไปในการเดินทางหรือใช้งานในชีวิตประจำวันนั่นเอง และครั้งนี้นะครับผมสำหรับการติดตั้งเนี่ยพวกเราได้ติดตั้งรุ่น Elite เข้าไปนะครับเรามาดู option ของตัว Elite กันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะครับความยาวของโช้คนะครับผมมีความยาวอยู่ที่305มิลลิเมตรนั่นเองในส่วนของตัวปรับ rebound นะครับผมมีถึง16 คลิกด้วยกันแกนของตัวโช้คเนี่ยมีขนาดอยู่ที่15มิลลิเมตรขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวโช้คอัพเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ 3.5มิลลิเมตร โดยโช้คของรุ่น Elite นะครับมีให้เลือกอยู่2สีด้วยกันได้แก่สี Ruby Red และสี Metallic Black นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราได้เปลี่ยนโช้ค KYB ให้กับเจ้า Aerox คันนี้แล้วนะครับผมต้องบอกว่าโช้คเนี่ยผมได้ set zero ทุกอย่างเลยนะครับให้เป็นศูนย์ไม่ว่าจะเป็น preload หรือสปริงนั่นเองนะครับแล้วก็ค่า rebound นะครับให้เป็นศูนย์ทุกอย่างเลยเพื่อที่ว่าเราจะเทียบกันแบบโช้คเดิมกับโช้คแต่งที่เราใส่ไปนะครับต้องบอกว่าเราใส่ไปเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่สังเกตได้ครับคือโช้ค firm ขึ้นนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเวลาเราพลิกซ้ายพลิกขวาอาการรถอะแทบไม่มีเลยนะครับช่วยได้เยอะมากๆจุดที่2นะครับเมื่อเราปรับโช้คแล้วนะครับผมขันสปริงลงใช่ไหมครับเพื่อเซตตามน้ำหนักค่าตัวของผมแล้วผมก็ปรับ rebound เพิ่มแน่นเป็นอย่างมากเลยครับผมเรียกว่าแบบนึบสุดๆไปเลยตอบโจทย์การใช้งานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางหรือว่าสาย racing ที่อยากเอาไปลงสนามนะครับใช้ได้แบบดีมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญคือต้องเซตให้เข้ากับน้ำหนักตัวของผู้ขับขี่ด้วยนะครับถึงจะออกมาดีและ perfect ครับ ตัวโช้คที่เราใส่นะครับเป็นตัว Elite ซึ่งตัว Elite เนี่ยสามารถปรับค่าความแข็งของสปริงได้นะครับหรือ preload แล้วก็ปรับ rebound นะครับตรงนี้นะครับ ผมต้องบอกว่าไอ้ตัวเนี่ยถ้าเราจะหมุนเลยหมุนไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีล็อกตัวหนอนหกเหลี่ยมไว้เพื่อล็อกให้มันแน่นที่สุดนั่นเองนะครับเราต้องคลายก่อนแล้วเราค่อยหมุน ปรับได้ 2 จุดด้วยกัน ซึ่งแน่นอนว่าถ้าขันข้างใดข้างหนึ่งแล้วเราต้องขันให้เท่ากันทั้งสองข้างด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องดอกจันไว้เลย เพราะว่าการซับแรงจะได้เท่ากันด้วยนะครับ สำหรับใครนะครับผมที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับของเจ้าโช้ค KYB ทั้งรุ่น Elite และรุ่น Alpha นะครับก็ติดต่อได้ที่แฟน Page Facebook
KYB Motorcycle Thailand
มีให้เราหมดทุกอย่างเลยนะครับ ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นการใช้งานหรือว่าวิธีการปรับต่างๆ และก็ manual สำหรับการติดตั้งนะครับ สุดท้ายนี้แล้วนะครับผมก็ต้องขอฝาก KYB ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันรีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มได้ที่รายการ Mocyc TV รายการดีๆที่ไม่ได้มีแค่เรื่องมอไซค์นะครับ ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ